ขายยังไงพี่เนี่ย
โลละ55
กิโลละ55 บาทอ๋อ ขอถามราคาหน่อยนะพี่นะ แล้วปลาดุกเหรอครับ
โลละ70
ปลาดุก70 บาทนะครับ กับข้าวถุงเท่าไหร่ครับผมขอถามราคาหน่อยนะ
30 40
30-40 บาท กิโลเท่าไหร่พี่ผมถามราคาหน่อยนะพี่
240จ้า
240 บาท
เนื้อแดงเหรอ
ครับเนื้อแดงนะ
เนื้อแดง160
160 บาทอ๋อแล้วแบบเป็น3ชั้นนี่เหรอครับ
180
180
ไหนคะ
Thai Food Market 15ครับผม เป็นช่องแบบเกี่ยวกับเดินตลาดประมาณนี้ครับ โอ้เสื้อผ้ามีหลายอย่างเลย มีหลาย มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ราคาอย่างนี้เท่าไหร่นี่ราคาแบบ
100 เดียว
อ๋อ100 เดียวนะครับ100 เดียวราคาก็ไม่ได้แพงเนาะ100 เดียวเนื้อผ้าก็ เนื้อผ้าก็โอเค จานเท่าไหร่เนี่ยพี่
25 บาท
25 บาทเองเหรออู้ได้เยอะจังเลย
แบบนั้น20
เหรอ
เนี่ยมาขึ้น5 บาทมันแพงของแพง
25 บาทนะครับ25 บาท เยอะมากข้าวมันไก่ตลาดหนองจอก25 บาทผมเยอะเลย เอา
คาหน่อยเข้ากล้องพูด
2 ชุดนะครับ
เอาธรรมดาพิเศษ
ราคา
ธรรมดาครับแยก ให้ผมหน่อยนะ อ๋อผมถ่ายเขาอยู่ตรงนั้นแล้ว
แต่ก็เป็นหลาน ไม่เขาอยากจะอยู่ตรงนี้
เอาเลย ได้เลยได้เลยได้เลยนี่นี่
โอเคนะ
มาชิมกันนะทุกคนเจ้าเก่า40 กว่าปีคนขายจะคานอยู่แล้ว
40 กว่าปีเลยพี่
ขายมานานจริงๆ
โอ้ วันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566 9 โมงเช้า 44 นาที วันนี้ผมพาคุณผู้ชมเข้ามาเดินตลาดหนองจอก เป็นครั้งแรกของช่องนะครับที่มาตลาดหนองจอกนะครับคุณผู้ชม กล่องเท่าไหร่พี่ผมถามราคาหน่อย
35ค่ะ
35 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วแบบนี้ราคา
แบบนี้20 บาทค่ะ
20 บาทนะครับ
ค่ะ
ขอถามราคาหน่อยนะพี่นะ
ได้ค่ะ
ตลาดหนองจอกนะครับคุณผู้ชมเนาะ ราคาอาหารก็ไม่ได้แรงนะครับคุณผู้ชม
ไม่แพงและอร่อยด้วย
ไม่แพงอร่อยด้วยนะพี่นะ
ค่ะ
นี่แม่ค้าบอกอร่อยด้วยนะครับ
พอมาซื้อปุ๊บแหมมาเต็มเลย
ร้านนี้ก็น่าสนใจนะครับฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมนะถ้ามาตลาดหนองจอกแวะมาอุดหนุนร้านนี้ได้นะ
ค่ะ
ขายทุกวันไหมพี่
ทุกวันค่ะ
ทุกวันนะแต่ตลาดเปิดตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม
ค่ะ ตั้งแต่ตี 2อะค่ะตี 1ตี
พี่ท้อง
2มีแม่ค้าแล้วค่ะ
ตีหนึ่งตีสองอะพี่
ใช่เที่ยงคืนก็เริ่มมาแล้วค่ะ
อู้
จริงเป็นตลาดเช้าค่ะ
โอ้เป็นตลาดเช้า
แต่ก็อยู่ทั้งวันแม่ค้าอยู่ทั้งวัน
อยู่ทั้งวันนะ อ๋อ โอ้ โอ้ ตีหนึ่งตีสองก็มาได้แล้วนะคุณผู้ชมนะ มาซื้อของสดของกินทุกอย่างนะ ตลาดหนองจอกนะครับคุณผู้ชมนะ นี่ แล้วไม้นี่ไม้เท่าไหร่พี่
ไม้ละ 5 บาทค่ะ
5 บาทเองนะ
จ้าเลือกเลยค่ะ
อ๋อ
หยิบเลยค่ะหยิบเลยหยิบไหวเปล่า
5 บาทเองนะ
ไหวเปล่าเดี๋ยวช่วย
ตลาดหนองจอกนะครับคุณผู้ชม อันนี้ถามราคาหน่อยขายยังไงพี่เนี่ย กิโลละ55 บาทอ๋อ ขอถามราคาหน่อยนะพี่นะ แล้วปลาดุกเหรอครับ ปลาดุก70 บาทนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ตลาดหนองจอกนะครับคุณผู้ชม ของกินของสดของใช้ เปิดขายตั้งแต่นู่นเอาเที่ยงคืน กับข้าวถุงเท่าไหร่ครับผมขอถามราคาหน่อยนะ
30 40
30-40 บาท นี่ถุงใหญ่มากเลยพี่ <laughs> 30-40 บาทขอบคุณครับพี่ นี่ก็เป็นพริกแกงนะครับ ปลาหมึกนี่ถุง120 บาท เอาไปลง YouTube พี่ ขออนุญาตเก็บภาพหน่อยนะพี่นะ ดูราคาสินค้าประมาณนี้ มะนาวนี่ก็ลูกละ2 บาทนะครับคุณผู้ชม พริกกระถุงละ20 บาท พริกก็ทำเป็นถุงไว้ถุงละ20 บาทนะ ปลานี่ก็2ตัว45 50 บาท ครั้งแรกที่มาตลาดหนองจอกนะครับ มาไกลเลยผมอยู่สาธุประดิษฐ์นะ เนื้อสดๆใหม่ๆพี่กิโลเท่าไหร่พี่ผลพาถามราคาหน่อยนะพี่
240จ้า
240 บาท เนื้อที่นี่240 บาท บางที่ก็260บางตลาดนะ
ค่ะ
อ๋อที่นี่240 บาทนะ เป็นไก่นะครับคุณผู้ชม ผมขอถามราคาหมูหน่อยนะครับเท่าแก่ขายกิโลเท่าไหร่
เนื้อแดงอ่ะ
ครับเนื้อแดงนะ
เนื้อแดง160
160 บาทอ๋อแล้วแบบเป็น3ชั้นนี่เหรอครับ
180
180ขอบคุณครับผม ไก่นี่ราคาเท่าไหร่เนาะไก่เนาะ
จ้าเนื้อสวยๆค่ะ
ดูราคาปลาทูแล้วเข่งละ60 บาท มีหลายราคาคุณผู้ชม เข่งละ50ก็มีนะครับ35 30ก็มีนะครับปลาทู เนื้อที่นี่240 บาทนะครับคุณผู้ชมไม่ได้แพงมากนะครับ240 บาทนะครับ บางตลาดนี่ก็260
เอาบ้ากล้องมาแล้ว
ไก่สด <laughs> พี่ผมถามราคาไก่หน่อยได้ไหมพี่ ไก่นี่ราคายังไงเนาะ
บางเขาไม่อยู่
บ่าวมาอยู่เนาะ
ใช่
อ๋อเจ้าของเขาไม่อยู่นะ
มีแต่ลูกน้องทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ถ่ายไปไหนเนี่ย
ลง YouTube
อ๋อช่องอะไรอ่ะ
Thai Food Market 15
อ๋อ
เดินตลาดประมาณนี้
นึกว่าสำรวจโลกไอ้เราก็
<laughs>
ไทยโพส15ทุกคนถ่ายนะ
ดีครับ ขออนุญาตเท่าแก่ขายกิโลขายเท่าไหร่ขายยังไงครับน้ำมะพร้าว
ขาย 60 บาท
60 บาทอ๋อขอบคุณครับผมขอถามราคาหน่อยนะ
ครับ ครับครับครับ
ครับผม คงไม่ค้าเขาก็มองกันหน่อยเหมือนอาจจะ ไม่มีคนมาถ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่พอได้พูดคุยแล้วก็ดูเป็นกันเองนะครับพ่อค้าแม่ค้า ทางด้านนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้าพวกของใช้นะคุณผู้ชม ผ้าสิ้นกางเกง รองเท้าประมาณนี้นะครับ ในรองเท้า กระเป๋า
ถ่ายทำอะไรจ๊ะ
เอาไปลง YouTube ครับพี่ได้นะ
<laughs> ถ่ายไปลง YouTube ด้วยแล้วของมาถามเจ้าของ
อ๋อเนี่ยลง YouTube ครับผม ครับ
ยูทูบช่องไหนคะ
Thai Food Market 15 ครับผม เป็นช่องแบบเกี่ยวกับเดินตลาดประมาณนี้ครับ โอ้เสื้อผ้ามีหลายอย่างเลย มีหลาย
มีครบ
มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ราคาอย่างนี้เท่าไหร่นี่ราคาแบบ
100 เดียว
อ๋อ100 เดียวนะครับ100 เดียวราคาก็ไม่ได้แพงเนาะ100 เดียวเนื้อผ้าก็
ขายถูก
เนื้อผ้าก็โอเค ครับอ๋อ ราคาไม่แพงนะครับคุณผู้ชมนะ นี่ กางเกงอย่างนี้ก็80 บาทเนาะ
อ่า
ครับ
เจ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 
ครับ
70 80
70 80เนาะครับผม
เจเจ
มีชุดขาวด้วยเหรอครับพี่
มีทุกอย่าง
ชุดขาวนี่เท่าไหร่ 100 กว่าบาทนะอ๋อ
100 กว่าบาท
มาที่นี่ได้เสื้อผ้าครบหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ลูกชิ้นนะครับคุณผู้ชม ลูกชิ้นนะครับ ราคางอก็60 บาท ทางด้านนี้มีของกิน ร้านนี้ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวเนาะ ของกินอยู่รอบๆนี่เยอะเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเดินดูให้รอบๆก่อนนะเดี๋ยวว่าจะกินอะไรดียังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ จะ10 โมงแล้ว หาเดินดูให้มันรอบๆก่อนนะครับสำรวจตลาดให้รอบๆก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ขายอะไรเนาะก๋วยเตี๋ยวเหรอพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อขายชามละเท่าไหร่พี่
40อะค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับผมมีข้าวด้วยนะ
จ้ะผัดกะเพราค่ะ
กะเพราพวกตามสั่งอย่างนี้นะพี่นะ
อะไรดีจ๊ะ
ครับ เงาะ60ลองกอง50ลำไย70นะครับ ครับ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับอยากกินข้าวมันไก่ จะกินอะไรดีนะเดี๋ยว เดินสำรวจดูก่อน จะไปหากินข้าวมันไก่หรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคุณผู้ชมนะ ตลาดนี้มีแผงขายลอตเตอรี่เลยเยอะเลยครับรับซื้อลอตเตอรี่ เลขท้าย2ตัว3ตัว อันนี้ก็เป็นข้าวแกงครับ30 40ข้าวมันไก่ครับร้านนี้ บางซุกเจ้าเก่าข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ อยากกินข้าวมันไก่ต้องกินข้าวมันไก่แต่ละหาก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ไม่มีนะ กินข้าวมันไก่ก่อนนะ
แม่ง้อพอไหม่จ้า3 ถุง ก็เอาถ้าจะเอาก็ให้ถุงหนึ่ง
ปั๊มไปหนึ่งม้วนแสดงว่าใช่แล้ว
เพราะว่าเห็นแม่
เอา
ค่อยเอาเยอะ
อะไรดี มีที่นั่งไหมครับนั่งได้นะนั่งได้นะ
30ให้3ได้40จ้า
โทษทีครับพี่ เอาเนื้อน่องจานหนึ่ง ข้าวมันไก่
40
ครับผม จานเท่าไหร่เนี่ยพี่25 บาทเองเหรออู้ได้เยอะจังเลย
นั้น20
เหรอ
นี่มันขึ้น5 บาทมันแพงของแพง
25 บาทนะครับ25 บาท เยอะมากข้าวมันไก่ตลาดหนองจอก25 บาทเยอะเลย
จะรีมเพราะเปล่า อ๋อเพราะจะรีมบอกเพราะ
อร่อยมากเลยครับ สั่งกลับบ้านหน่อยครับพี่ เอาทางนี้นะ
ก็ถูกแล้วต่อไปก็
ไปทุกคน
เอากลับบ้านหน่อยครับ
เอาอะไรบ้างคะ
เอาเป็นเนื้อหนัง
พูดราคาหน่อยเข้ากล้องพูด
เอา สองชุดนะครับ
เอาธรรมดาพิเศษ
ราคาหน่อย
ธรรมดาครับ แยกให้ผมหน่อยนะ อ๋อผมถ่ายเขาอยู่ตรงนั้นแล้ว
แต่ก็เป็นหลาน
ไม่เขาอยากจะอยู่ตรงนี้ด้วย
เอาเลย ได้เลยได้เลยได้เลย
นี่
นี่
มาชิมกันนะทุกคนเจ้าเก่า40 กว่าปีคนขายจะคานอยู่แล้ว
40 กว่าปีเลยพี่
ขายมานานจริงๆ
โอ้
ตั้งแต่จานใบแรกโอ้จะเอาไว้ให้ดูก็ไม่อยู่แล้ว
ครับที่จานหนึ่งครับคิดหรือยังพี่ อร่อยมากเลย
ที่แรกมีจานใบแรกกับถ้วยใบแรกเมียต้องเก็บไว้
ขอบคุณครับพี่อร่อยและให้เยอะด้วยนะ
ไม่อยู่แล้วตอนนี้ขายนานมาก
อร่อยมากครับ ข้าวมันไก่เจ้านี้อร่อยมากคุณผู้ชมนะ
ดังสุดมาหนองจอกต้องกินนะ
ละ ต้องกินนะพี่นะ
จริง
แล้วราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะ25 บาทเอง
บอกเลย ราคาตามแบรนด์ในห้างเลยจริงๆ
ครับผมมาหนองจอกต้องกินนะครับคุณผู้ชมอร่อยมากเลยครับ ที่ผมสั่งกลับบ้านเอาไปฝากแฟน อร่อย
นะคะต้องซบเจ้าเก่า
อร่อยมากครับ บางซบเจ้าเก่าใช่ไหมพี่
สบายจัง
ดูข้าวหม้อเบ้อเร่อเลย เปิดขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ตี 5:30ถึง3 โมงเย็น
ตี 5:30ถึง3 โมงเย็น โอ้ เปิดทุกวันนะครับเนาะพี่ ทุกวันนะ อร่อยมากครับร้านนี้คุณผู้ชม มาตลาดหนองจอก อย่าพลาดนะครับคุณผู้ชม
พี่มาจากไหน
ผมอยู่สาธุประดิษฐ์
ฮะ
สาธุประดิษฐ์
แล้วมาทำไมที่เนี่ย
ผมมาเดินตลาดที่นี่ ผมมาถ่ายตลาดที่นี่
รายการอะไร
Thai Food Market 15 Thai Food Market 15 เป็นช่อง YouTube เข้าไปดูนะ Thai Food Market 15
ไทยฟู้ด
Thai Food Market 15 ครับผม อยู่สาธุประดิษฐ์ มาถึงนี่ไกลแล้วพี่เนาะ
รถมาเองเหรอ
ขี่มอไซค์
ฮะ
ขี่มอไซค์ผมจอดอยู่นี่มอไซค์
โอ้มายังนี่เลยนะสาธุประดิษฐ์
ครับ อยากผมไม่เคยมา ผมอยากมาดูพี่ว่าเป็นยังไง
ตลาดหนองจอก
เอออยากมาตลาดหนองจอก มาก็ได้กินข้าวมันไก่ประทับใจมากเลยพี่ <laughs> ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ วันนี้มาตลาดหนองจอกก็ประทับใจนะครับคุณผู้ชม ประทับใจมากแม่ค้าพ่อค้าก็ดูเป็นกันเองนะครับ แล้วผมกินข้าวมันไก่25 บาทเองครับ ได้ตั้งเยอะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ อยากให้ผมไปที่ตลาดไหนก็คอมเมนต์มานะครับคุณผู้ชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ